หรือว่าใจร้อน
เอาละครับมาดูบรรยากาศเกมเจ้าทูมอโร่นะครับผม
จะเอาคืนใช่ไหม เออนี่ครับนี่ฟื้นแล้วน้องฟื้นแล้วทูมอโร่นะยกไหนเมื่อกี้ยกไหนวะ
ยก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 สามเมื่อกี้
ยกสามนะโดนหมัดเข้าไป
โดนหมัดยกที่สามเท่านั้นเองเจ้าทูมอโร่โดนนับแปดก่อนนะครับผม
นี่ครับ เออเอาเอาฟื้นแล้ว โดนไหนโดนหมัดไหนเมื่อกี้หมัดตรงไหนวะ
ซ้ายหมัดขวารัวเป็นชุดเลยครับผม
แล้วก่อนลงโดนศอกเอ้ยโดนเข่าไป
เออ
โดนนับแปดก่อน
อีกทีนึง
เออเข่าก่อนใช่ไหม เออเอา คุยได้ยัง
นี่บรรยากาศหลังเกมของเจ้าทูมอโร่นะครับโอ้โหโดนพายุหมัดพายุศอกพายุเข่าก็ไปหลักเป็นชุดเลยนะครับผม
ทีมเตะทีมเตะก็รู้เรื่องแล้วไปแรกเขาเลย
ที่ที่โดยสั้นมาก
ฮะ
โดยสั้น
อะไรนะ
โดยสั้นมาก
นี่ครับลืมกดเมื่อกี้ ทีมเตะทีมเตะก็ได้แล้วตัวใหญ่
สวัสดีครับน้องฟื้นยังครับผม
เอาฟื้นแล้วเอาดูมาโร่
เป็นไงบ้างเกมการชกของเราเนี่ยครับ
เอา ดู
รู้ไหมว่าก่อนก่อนที่เราจะโดนน็อกนี่เราได้เปรียบด้วยราคา และคิดอะไรอยู่ครับตอนนั้นน้อง
กะจะเอาคืนนะนะกะว่าจะไปเอาคืนไง คือโดนแล้วจะไปเอาคืนบอกคืนนึงเขาเขา
เสียดายไหมน้อง
เขาหนักหนักกว่า เอาละสู้กันต่อไปน้องชาย
คิดว่าถ้าไม่โดนในเกมเกมจะออกมาแบบไหนครับ
เออเอาฝากแฟนครับเอาว่ากันไป
พูดอะไรกับแฟนมวยที่เชียร์น้องวันนี้หน่อยครับผม
เออมันมันนอนมันเจ็บด้วย โอเคโอเคไป
โอเคนะครับนี่ก็
โอเคครับน้องเป็นกำลัง
ไปเอา
บรรยากาศหลังเกมของ
ใจครับ
สู้ๆน้องสู้ๆ
เจ้าทูมอโร่นะครับน้องเขากำลังมึนอยู่กำลังปฐมพยาบาลกันอยู่นะครับผมโอ้ก็ทำมาดีๆเป็นต่อมาดีๆนะครับ ไปบวกไปแลกกับตัวเล็กครับรุ่นพี่ก็กระดูกดีกว่าครับเรียบร้อยเลยครับช้อยเก็บฉากเลยเจ้าทูมอโร่ เป็นนั้นว่าครับเจ้าโชคดีก็ แจ้งเกิดได้สวยหรูไฟเดียวเจ้าโชคดีแม็กจันดีนะครับผม ตอนนี้ยังไม่มานะครับเจ้าโชคดีนะครับผม ตัวใหญ่วาลี่นะนาเอาไว้อยู่ เอาละครับ มวยคู่รองคู่เอกผ่านไปด้วยความมันเลยครับวันนี้ ครับเราตามหาผู้ชนะกันก่อนก็จะโชคดีน่าจะรับอัดฉีดนะครับผมไม่มีนะครับผม หาผู้อ๋อนักมวย
นักมวยเข้ามาในแล้ว เราไปเย็บแผลป่ะ
อ๋อนักมวยโชคดีแตกนะครับน่าจะเย็บแผลในห้องพยาบาลนะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ น้องก็เย็บแผลอยู่ในฝ่ายแดงจะโชคดีแตกนะครับผม โอเคครับนี่บรรยากาศสนามมวยดอนเมืองนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับผม